คือเป็นศึกคุชชั่นแบรนด์ไทยสายฉ่ำนะคะเขาว่า buildable ได้เพราะว่ามี สาม นวัตกรรมที่ใส่เข้ามาในคุชชั่นตลับนี้ มี Glow Filter เทคโนโลยีมอบความฉ่ำวาวให้กับผิว รอสระอึ้งจึ้งปกปิดกริบ ก็อีบอกริบมากอ่ะดูนะใต้ตา งานฉ่ำประมาณนี้เลยคุณพี่ค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ CushionBattle ยังดำเนินการอยู่นะคะ ไม่หายไปไหน วันนี้เป็นคุชชั่นแบรนด์ไทยกันบ้างนะคะ คือเป็นศึกคุชชั่นแบรนด์ไทยสายฉ่ำนะคะ ระหว่างคุชชั่นเจ้านางกับคุชชั่น KMA ที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะคะสองแบรนด์เนี้ยเขามี finish ที่เหมือนกันคือเป็นคุชชั่นที่ให้งานฉ่ำงานผิว glow งาน dewy นะคะ ก็มาดูซิว่าคุชชั่นไทยสายฉ่ำตัวไหนจะปังที่สุดค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่า CushionBattle episode นี้คุชชั่นสายฉ่ำจะมงลงที่ใคร ผู้ท้าชิงหมายเลขหนึ่งนะคะ เจ้านาง Glowy Cushion เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกนะคะ สีที่บิ๊กใช้คือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Ivory เขามีให้เลือก ถ้าจะไม่ผิดนะมีสี่สีคือ ศูนย์หนึ่ง ซี สองหนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สาม ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ผู้ท้าชิงหมายเลขสองคือ KMA Dreamy Glow Cushion นะคะ สีที่อยู่ในมือบิ๊กก็คือ ศูนย์หนึ่ง Ivory เหมือนกัน ตัวนี้มีให้เลือก สาม สีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ราคาขายอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันนี้เป็นสวอตสีนะคะ ข้างบนคือ ศูนย์หนึ่ง Ivory ของเจ้านาง แล้วก็ข้างล่างเป็น ศูนย์หนึ่ง Ivory ของ KMA นะคะบิ๊กว่าเจ้านางมีความขาวกว่าหน่อยนึงนะ ประมาณครึ่งเฉด แต่ว่า undertone น่ะคือมีความอมชมพูทั้งคู่นะคะ ก็มาดูซิว่าลองใช้ที่หน้าแล้วจะเป็นอย่างไร ก่อนจะไปลองใช้จริง มาพูดถึงคำเคลมดีก่อนเนาะว่าแต่ละแบรนด์แต่ละตัวเขาเคลมเขาเด่นเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ คุชชั่น KMA นะคะ เขาบอกว่าเนื้อคุชชั่นเขาเข้มข้นมาก แต่ว่ายังบางเบาให้ finish แบบ soft glow นะคะ เป็นความ glow ในอุดมคติ เพราะชื่อรุ่นเขาคือ Dreamy Glow KMA นะคะมาพร้อมสารกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกกันไปเลย คุชชั่น KMA นะคะเขาว่า buildable ได้เพราะว่ามี สาม นวัตกรรมที่ใส่เข้ามาในคุชชั่นตลับนี้ ไม่ว่าจะเป็น Film Layer Technology Triple Paste Method Technology และ Micro Rolling Guiding Technology คือเทคโนโลยีที่ใส่มาคือแบบมีความล้ำนำสมัยนำเทรนด์มากสมแล้วที่เป็น Dreamy Glow Cushion นะคะคำเคลมหลักๆของคุชชั่น KMA ก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูของเจ้านางกันบ้างว่าเขาเคลมเขาดังเรื่องอะไร คุชชั่นเจ้านางนะคะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อคุชชั่นที่ฉ่ำเกลี่ยง่ายไม่หนาไม่โบก มี Glow Filter เทคโนโลยีมอบความฉ่ำวาวให้กับผิว มีนวัตกรรมปกป้องมลภาวะ และก็แบคทีเรียไม่ให้ไปสู่ผิวของเรา ด้วยนวัตกรรม Second Skin และก็ Triple Hyaluronic Acid ค่ะคำเคลมหลักของเจ้านางก็มีประมาณนี้ ไม่รอช้าเรามาลองใช้กันดีกว่าค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็น texture การปกปิด บิ๊กก็มีสิวรอยสิวเหมือนเดิมนะคะ นี่ประมาณนี้ มาเริ่มต้นที่เจ้านางก่อนแล้วกันเนอะเพราะว่าตัวนี้เขาออกมาก่อนให้เกียรติเขาหน่อย ตอนที่ออกมาใหม่ๆอ่ะบิ๊กก็หวีดมากชอบมากนะคะ กดมาได้ประมาณนี้วนก่อน เพราะว่าเนื้อเขาตึบมากนะ อยากจะให้วนให้เกลี่ยให้เป็นก่อน ดูการปกปิดนะ จอสระอึ้งจึ้งปกปิดกริบ บิ๊กว่าคุชชั่นสองแบรนด์นี้อ่ะ KMA กับเจ้านางอ่ะมีความคู่คี่สูสีกันนะ เพราะว่าเป็นสายฉ่ำเหมือนกัน แล้วก็เป็นคุชชั่นที่ให้การปกปิดแบบจึ้งทั้งคู่นะคะ ก็มาดูซิว่าใครจะได้มงไปในแมตช์นี้ จริงๆอ่ะอยากจะหยิบคุชชั่นของลากาสมา battle ในซีรีส์ที่เป็นแบรนด์ไทยสายฉ่ำแต่ว่าลากาสเขาจะ discontinue แล้วว่าก็เลยเออไม่แล้วกัน เพราะว่าถ้ามันดีอ่ะเพื่อนๆจะซื้อตามได้ไง เพราะว่าเขาจะไม่มีวางขายแล้วนะคะ ก็เลยเออเฮ้ย KMA ก็เพิ่งออกคุชชั่นสายฉ่ำมานี่นา ก็เลยเออหยิบน้องมานะคะ นี่นะคะลงไปแล้วครึ่งหน้าด้วยคุชชั่นเจ้านาง หน้าแน่นขนาดนี้เลย มีความฉ่ำแบบนี้ประมาณนี้นะคะ นี่ดูสิ ฉ่ำมาเรืองมารอง glowy สุดๆนะ การปกปิดนี่ไม่ต้องพูดถึง Full Coverage Cushion อีกหนึ่งตัวเลยสำหรับคุชชั่นเจ้านางนะคะ การเบลอผิวก็สวย แต่เห็นการปกปิดจึ้งขนาดนี้เนื้อค่อนข้างบางเบาไม่ได้ดูหนาจนเกินไปเลยนะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง Ivory ก็ขาวอมชมประมาณนี้เนี่ย จะเห็นว่าหน้าฝั่งนี้คือเหลืองอ๋อย ฝั่งนี้ก็คือปรับ undertone โตอินโตใจเลยนะ ปังเลิศเช่นกัน เดี๋ยวไปดูผู้ท้าชิงอีกท่านหนึ่งว่าผลงานเขาจะเป็นยังไงนะ KMA เขาจะมาเป็นพับแบบรูปทรงที่มันแบบเข้าตามซอกตามมุมได้นะ อันนี้ขอกดไม่เยอะแล้วกันเพราะว่าคุชชั่นเพิ่งเปิดใหม่นะ เนื้อมันจะแน่นตึบเกิน ดูการปกปิดของ KMA นะคะดู ก็อีบอกริบมากอ่ะดูนะใต้ตา เป๊ะ ถ้าเธอเป๊ะ ฉันก็เป๊ะอะไรประมาณนี้เลยนะคุณพี่ คือมันกินกันไม่ลงอ่ะ ในเรื่องแบบการปกปิด finish ต่างๆ เอ่ยใดนะ เพราะว่ารวดปังทั้งคู่ แต่ผลลัพธ์ สิบ ชั่วโมงจะเป็นยังไงก็มาลุ้น เพราะว่าเพื่อนๆ น่าจะรู้ดีว่าคุชชั่นฉ่ำกับ bbingbig เป็นอะไรที่ เออ มันไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ แต่ใครจะถูกใจกรรมการมากที่สุดก็มาลุ้นกันนะคะ นี่นะคะลงไปแล้วทั้งสองยี่ห้อ KMA ก็ไม่น้อยหน้านะคะ ให้การปกปิดตั้งแต่ medium จนถึง full coverage เลยนะคะ การเบลอผิวก็สวยเหมือนกันงานผิวก็ฉ่ำไม่แพ้เจ้านางเลยนะคะ เนื้อบางเบา จะบอกว่าเป็นธรรมชาติก็ไม่ได้ธรรมชาติจน make up no make up ขนาดนั้นนะคะ แต่เนื้อที่ลงไปที่หน้าไม่ได้ดูหนาโบกจนเกินไป ทั้งสองยี่ห้อนะคะ ยังให้การปกปิดที่ดีแต่ว่าเนื้อยังบางเบาสบายหน้าอยู่นะคะ นี่งานฉ่ำประมาณนี้เลยคุณพี่ค่ะ กรรมการหนักใจนะ เออ พูดตรงๆว่ากรรมการก็หนักใจอยู่ แต่ใครจะเป็นที่สุดนะคะ คุชชั่นแบรนด์ไทยสายฉ่ำที่ได้รับมงในค่ำคืนนี้ก็ต้องติดตามชมท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวพี่ขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วนะคะ finish look เป็นประมาณนี้เลย ผลลัพธ์ด้านนี้ของเจ้านางนะคะ ผลลัพธ์ด้านนี้ของ KMA เซตแป้งไปแล้วก็ยังได้ความแบบ ผิวเล่นแสงประมาณนี้อยู่นะคะ อาจจะไม่ได้ dewy เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวผ่านไปแต่ละชั่วโมงอ่ะก็น่าจะมีความ dewy เพิ่มขึ้นนะคะ หวังว่าตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนเย็นเนาะว่าหน้านี้ผลลัพธ์ สิบ ชั่วโมงจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามชมค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงค่ะ CushionBattle วันนี้นะคะ เป็นคุชชั่นฉ่ำแบรนด์ไทยนะ ระหว่างคุชชั่นเจ้านางนะคะ แล้วก็คุชชั่นจาก KMA ค่ะ ผลลัพธ์ สิบ ชั่วโมงเป็นแบบนี้เลยนี่ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆว่าไง ความฉ่ำมีประมาณนี้นะ คือ ช่วงนี้อาจจะด้วยอากาศที่หนาวมากขึ้นนะคะ ความแห้งในอากาศก็เลยอาจจะมีเยอะขึ้นนะ มันก็เลย ไม่ได้ฉ่ำเยอะขนาดนั้น เพราะว่าบิ๊กก็มีการแบบเซตแป้งเอยใดเนอะแป้งฝุ่นศรีจันทร์นะความเป็นค่าผิวไม่สวยมีประมาณนี้นะคะนี่ ส่วนอื่นก็ยังติดทนดีอยู่นะ สองตัวนี้บิ๊กถือว่าเป็นคุชชั่นฉ่ำที่ใช้แล้วอะหน้าไม่ได้ดูแบบบ้วนเนื้อคุชชั่นเยอะเหมือนคุชชั่นฉ่ำตัวอื่นนะคะ คือสภาพหน้าบิ๊กเพื่อนๆน่าจะเข้าใจว่ามันไม่ค่อยถูกกับคุชชั่นฉ่ำเท่าไหร่ แต่พอเป็นสองแบรนด์เนี่ยบิ๊กว่าผลลัพธ์ สิบ ชั่วโมงยังสวยดีอยู่นะนี่ ความมันก็มีขึ้นมาบ้างปริมาณนี้นะคะ จะเห็นว่าของเจ้านางอะความมันมีน้อยกว่า แต่ถ้าเป็น KMA ก็จะมีมีเยอะกว่าประมาณนึง แต่ภาพรวมก็ยังถือว่าสวยฉ่ำกำลังดี ไม่ได้ดูเมือก ไม่ได้ดูเอือดจนเกินไปนะคะ คือเลิศคือปังเกินคุชชั่นสองแบรนด์นี้คือไม่ผิดหวังเลยที่คัดน้องมา battle กันนะ เพราะว่ามันสมน้ำสมเนื้อดูสิ การปกปิดก็สูสี finish ก็สูสี การคุมมันตกเย็นมาแล้วก็สูสีนะคะ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยก็สูสีเช่นกันนะนี่ดูสิ ติดทนก็เลิศพอๆกันเลยนะคะ ปังมาก ก่อนจะไปสรุปการใช้งานแล้วก็มอบมงให้กับคุชชั่นสายฉ่ำในคลิปนี้นะคะ ก็มาซับหน้ากันก่อนเนาะว่าจะมีหลุดติดทิชชู่มากน้อยแค่ไหนค่ะ ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้าเนียนสามารถใช้หน้าต่อได้อีกยาวๆเลย และก็มีหลุดติดทิชชู่เท่านี้นะคะ ฝั่งนี้คือเจ้านาง ฝั่งนี้คือ KMA เจ้านางมีหลุดติดออกมาน้อยกว่าจึ้งหนึ่งนะ แต่ภาพรวมอ่ะก็ถือว่าเป็นคุชชั่นที่ติดทิชชู่ค่อนข้างน้อยทั้งคู่นะคะ นี่ดูสิ น้อยเลย ทั่วหน้ามีเท่านี้ถือว่าน้อยนะคะ แต่เจ้านางอ่ะน้อยกว่า เชื่อเฉือนกันมาก อยากจะบอกว่าเวลานี้แหละค่ะ คือเวลาที่เหมาะแก่การหยิบคุชชั่นฉ่ำในบ้านมาใช้นะคะ เพราะว่าอากาศมันแบบหลักยี่สิบนะคะ บางวันก็แบบสิบกว่าก็มีนะ แล้วอากาศมันแห้งอ่ะ พออากาศมันแห้ง อากาศไม่ได้แบบร้อน อากาศเย็นอ่ะ ใช้คุชชั่นฉ่ำแล้วมันผิวสวย คือรู้แล้วว่าทำไมเกาหลีเขาชอบออกคุชชั่นสายฉ่ำมา เพราะว่าเนี่ยใช้กับอากาศที่มันแห้งแล้วก็เย็นอ่ะ มันได้ผลลัพธ์ที่แบบจึ้งสวยแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ กลับมาที่เรื่องของเรามาสรุปแล้วก็ให้คะแนนให้มงดีกว่าเนอะว่าคลิปนี้ใครจะได้มงไป เริ่มต้นในเรื่องของราคานะคะ เจ้านางราคา สี่ร้อย กว่าบาท KMA ราคา ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ในจุดนี้ราคาก็แตกต่างกัน หนึ่งร้อย บาท ถ้าต้องให้ผู้ชนะก็ต้องเป็นเจ้านางค่ะ ในส่วนของแพ็กเกจจิ้งนะคะ เจ้านางก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ มีความแบบดาวเอยใดนะนี่ พับเป็นทรงกลม ตลับเปิดเข้ามาเจอเนื้อคุชชั่นฟองน้ำ แล้วก็มี texture ตรงนี้ให้วนนะคะ KMA ก็เป็นแบบนี้น่ารักเนอะ มันมีความแบบ กลมๆอ้วนๆมนๆหน่อยอ่ะ ไม่ได้เป็นทรงกลมทั่วไป มันมีความแบบนี่ น่ารัก พับก็เป็นทรงแบบมีเหลี่ยมเข้าตามซอกมุมได้นะคะ เปิดเข้ามาก็เจอกับเนื้อคุชชั่นตรงนี้ texture อะตรงนี้อาจจะไม่ใช่ texture ที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำให้วนเท่าไหร่ แต่ก็ ถือว่าวนคุชชั่น blend เนื้อคุชชั่นก่อนที่จะลงที่หน้าได้นะคะ ภาพรวมแล้วอ่ะบิ๊กว่าเรื่อง packaging ก็เป็นเรื่องปัจเจกบุคคล แต่ถ้าเรื่องพับอ่ะบิ๊กให้ KMA แล้วก็ taste ส่วนตัวชอบรูปทรงตลับของ KMA มากกว่านะคะ มันดูแบบน่ารัก ในส่วนของ packaging นะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่นก็ให้ KMA เป็นฝ่ายชนะค่ะ สาม มาในเรื่องของ finish นะคะ ทั้งคู่ก็ให้ finish ที่เป็นคุชชั่นสายฉ่ำนะ ฉ่ำกำลังดี ฉ่ำไม่เมือกจนเกินไปนะคะ นี่ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ก่อนหน้าที่จะเซตแป้ง เมื่อตอนเช้าก็ได้ finish ที่สวยทั้งคู่นะคะ ในเรื่องของ finish บิ๊กให้เสมอกันค่ะ สี่ ในเรื่องของการปกปิดนะคะ ทั้งคู่ก็เป็นคุชชั่นสายฉ่ำที่ให้การปกปิดแบบจึ้งนะ เก็บทุกรอย medium ถึง full coverage เลยนะคะ รอยต่างๆ คือเอาอยู่กริบมากไม่ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์เลยนะคะ ในเรื่องของการปกปิดบิ๊กให้เสมอเช่นกันค่ะ ห้า ในเรื่องของความบางเบานะคะบิ๊กว่าเนื้อเขาค่อนข้างบางเบาดีทั้งคู่นะ ไม่มีตัวไหนที่แบบ เลิศไปกว่ากันเลย คือบางเบาดีทั้งสองแบรนด์เลยนะคะ ความบางเบาบิ๊กให้เสมอกันค่ะ หก ในเรื่องของความติดทนนะคะ ภาพรวมหน้าก็ยังแน่นดีอยู่ทั้งสองฝั่งทั้งสองแบรนด์นะคะ แต่ถ้ามาวัดกันจริงๆแล้วจากการซับหน้าด้วยทิชชู่แล้วมีหลุดมากน้อยแค่ไหนอ่ะ ของเจ้านางแอบทำได้ดีกว่านะคะ ดังนั้นความติดทนบิ๊กขอให้เจ้านางเป็นฝ่ายชนะค่ะ เจ็ด นะคะ ในเรื่องของการควบคุมความมันถึงจะเป็นคุชชั่นสายฉ่ำอ่ะ แต่ ใช้ชีวิตไปแล้ว สิบ ชั่วโมงนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้เจอความร้อนมากเท่าไหร่ อย่างที่บิ๊กบอกว่าหน้าบิ๊กก็ยังเป็นสาวผิวผสมค่อนไปทางมันอยู่นะคะ ความมันบนหน้าก็มีขึ้นมาประมาณหนึ่งนะคะ ถือว่าความมันอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยทั้งคู่นะคะ แต่ฝั่งเจ้านางอะทำได้ดีกว่านิดนึงจริงๆ คือมีความมัน ขึ้นมาน้อยกว่า KMA อยู่น้อยหนึ่งนะคะ ดังนั้นบิ๊กให้เจ้านางเป็นฝ่ายชนะในเรื่องของการควบคุมความมันค่ะ แปด นะคะ ในเรื่องของความผิวสวย เอาจริงมันก็สวยทั้งคู่อะเป็น cushion ที่เบอร์ผิวสวยดีทั้งคู่นะคะ finish สวยกำลังดี อาการเป็นคราบผิวไม่สวยเมื่อผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงก็มีพอๆกันนะคะ ความผิวสวยของคุชชั่นฉ่ำในคลิปนี้บิ๊กให้เสมอกันค่ะ ให้คะแนนแต่ละจุดไปแล้วถือว่าสูสีมากหนักใจมากนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่นคือแบบ ตัดสินใจยากมากนะ บอกแล้วว่าปีนี้คุชชั่นเลิศๆปังๆคือมีเยอะมากนะคะ แต่คลิปนี้ CushionBattle มันก็ต้องมีผู้ชนะเนาะ เพื่อนๆคิดว่าไงคะ ใครสมควรได้รับมงใน episode นี้ เจ้านาง หรือเปล่า หรือ KMA เดี๋ยวลองทายผลเข้ามาซิบิ๊กจะให้ใครมงนะคะ พิมพ์ยัง ลองพิมพ์ทายผลดูยัง พิมพ์แล้วใช่ไหม โอเค มาค่ะ มาประกาศผู้ชนะดีกว่าในคลิปนี้นะคะ ว่าใครจะได้มงไปในคุชชั่นฉ่ำแบรนด์ไทยแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ขอมอบมงให้เจ้านางเลยด้วย หนึ่ง ราคาที่น่ารักกว่านะคะ สอง ความติดทนทำได้เหนือกว่า แล้วก็การคุมมันทำได้เหนือกว่านะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนือกว่าแบบเฉียดฉิวแต่ก็เหนือกว่าก็คือเหนือกว่านะคะ แต่ KMA ก็ไม่ได้แย่อะไรเลย เป็นคู่ท้าชิงที่แบบสมน้ำสมเนื้อกับเจ้านางมากๆเลยนะคะ ซื้อตัวไหนไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แต่ถ้าต้องมอบมงให้บิ๊กก็ขอมอบให้เจ้านางแล้วกันนะคะ เหมือนเดิมบิ๊กทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้หมดแล้วนะคะ ไปตามๆกันได้นะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วตรงนี้นะคะ จะนำพาเพื่อนๆไปสู่แอป Shopee หรือถ้าใครสะดวก Lazada นะคะ ใน description บิ๊กใส่ลิงก์ไว้ให้ไปตามๆกันได้ค่ะ วันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้วนะคะ CushionBattle คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันค่ะ แล้วก็คลิปหน้าอยากเห็นคุชชั่นตัวไหนมา battle กันอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะบิ๊กลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย